สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ครับทุกคน หลังจากที่
เอามาด่วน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 ยังไง
ผมได้มา ไปกรุงเทพมาครับก็ยังไม่ได้มาไทยทุกคนได้รับชมกันครับก็ได้ยินข่าวว่าพระอาจารย์นี้ จะไปบริจาค
เอาแบบนี้เนอะ
ข้าวสารอาหารแห้งครับที่จังหวัดน่านครับ
น้ำนี้มาให้แต่ให้ด้านนั้นมาทางอ้อมเนอะ
ตอนนี้ก็มีข้าวของ เยอะแยะมากครับกำลังขนขึ้นรถ
เอาทางนั้นมาให้อ้อมนั่งทางนี้มาเอามาสั่งกันก่อนก็แล้วกัน
สิบล้อครับ นะครับตอนนี้กำลังขนขึ้น เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันว่า
อ่าไม่ต้องนั้นมาทางนี้อ่า
ของเนี่ยสิหลายขนาดไหนครับเดี๋ยว
เอาแป๊บหนึ่งพระอาจารย์
นี่ก็เป็นบรรยากาศของวัน
โยนเงินกันเนอะ
ที่ยี่สิบห้าครับพอพระอาจารย์เดิน
มากันกี่คนกัน
ออก
ทางไป
เนอะ
เลยลุกเลย
วันที่ยี่สิบหกครับ นะครับ
วันตู้กันเนอะ
บรรยากาศก็โอ้คือคืนมากครับทุกคน โอ้วันเนี้ย
อ๋อ
ก็ผมก็ว่าได้ลงคลิปมานี่สองสามมื้อเนาะ
พระอาจารย์หากันเนอะ
กับบ่สัมผัสนะครับทุกคน
ไม่มันมีพวกอยู่
เป็นไข้หวัดใหญ่บ่รู้จักกับพวกครับ
อ่าหยิบเลยหยิบเลย
ก็ได้พักผ่อน นอนอะไรประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เลยได้
ขายเท่าไหร่
เดินทางมาแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้ครับทุกคนได้
ขายแล้ว ได้ขายแล้ว
อ่าชมกันครับ
มาบวชจับมือ
อันนี้ก็จะเป็น
บวชขายอาทิตย์หนึ่ง
บรรยากาศของการขนของขึ้น
ได้ขายแล้ว เพื่อได้ขายไว้แต่ยังไง
รถสิบล้อครับนี่ครับ
ทำยังไงถึงได้ขาย
แต่ทีนี้น้ำแพ็คหลายๆแม็กโอ้หลายๆครับทุกคน
อืม
หมดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับตอนนี้มันกำลังขนขึ้นนะ
เออตรงนี้
สาธุเอาเอาลูกพระอาจารย์มาให้นี่ให้เราไปขายที่ใดล่ะ
เป็นอย่างต่อเนื่องครับ นี่ก็จะเป็นสิบล้อที่
หมดแค่อาทิตย์เดียวได้ขาย
พระอาจารย์ได้
อ้าวรวยเลยก็ได้ขายเขายังไง
จ้างมาเพื่อจะเอา สินสินค้าหรือของนะครับ
สาธุอ้าว
ขึ้นรถไปครับขึ้นรถเพื่อจะไปบริจาค
รักษาเด้อ
ช่วยน้ำท่วมจังหวัดน่านครับ เออ
สาธุสาธุ
ไม่ขายได้ไหมแม่
เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งข้างในกันอันนี้คือ
ขายได้ไหม
บรรยากาศบรรยากาศข้างในครับ
ขายแปดล้านอ้าวขายได้ขายไว้เด้อ
คนกำลังหุ่มกันมั่วหุ่มกันครับเดี๋ยวคอยเบิ่งกันเลยครับ
อ้าวเอานั่นละ
นี่ครับจะเป็นน้ำหลายๆแผงครับทุกคน
ถ่ายรูปมาอาจารย์ ถ่ายรูปไปเขาก่อนมามามา
โอ้คนหลายครับทุกคนมานี่
อีกสามชั่วโมงก็ต้องอาจจะไป
อ่า
จังหวัดน่านนะ มันเป็นไปจังหวัดน่านจังหวัดน่านท่านนั่นท่านแพร่เนาะ สาธุเด้อ หาขายดิบขายดีเด้อ อ่าทีนี้เอามา
อ่าพี่อุทิศ
ทีละสามคน
น้ำ
นับเลยหนึ่งสอง
เอ่อน้ำเราเอาสต๊อกแค่นั้นก็ได้
สามโอเค หยุดก่อนอ่า
อ่าน้ำเราเอาแค่นั้นแหละเพราะว่าเราสั่งอยู่นู่นเพิ่มอีกสี่
อ่า
พันแพ็คแล้วเออน้ำเอาเท่านั้นแหละ
อ่าตรงนั้นตรงนั้นจะทำเป็นทางออกเนอะ
โอเค
สาธ
เออสาธุเอานะ
ุ ขอโชคดีร่ำรวยนะแม่เนอะกระเป๋ามาแม่ สา
อ่าน้ำดื่มเราเอาแค่นั้นแหละเออได้แล้วน้ำดื่ม
ธุ
ส่วนที่เหลือเพราะว่าเราสั่งอยู่ที่บริษัท
น้ำดื่มแพ็คหนึ่งสี่สิบเอ็ดบาทครับหกร้อยซีซีอยู่ที่จังหวัดน่านสั่ง สี่พัน แพ็ค
สั่งน้ำดื่มประมาณสี่แสนบาท
อามาเอาต่อไป
น้ำดื่มกินลงไป อ่าพอเข้าหน้า อ่าด้านหน้าเด้อด้านหน้าเด้อเออ
สาธุ
พอพอ โอ้ยม่วนขนาด
อ่า อ่ารูปกรรมเริ่มบุญหนึ่งพันบาท เริ่มบุญหนึ่งพันบาทใช่ไหมจะได้รูปกรรมหนึ่งสิ้นเนาะอนุโมทนาสาธุบุญเด้ออ่าลูกอ่าลูกอ่า
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออได้ได้
<laughs> บอกได้แค่สิบวินาทีก็เป็นเหมือนเดิม จะหวานส่วนตัวใกล้แล้ว โอ้เนาะ ตั้งแต่ ได้โอ้ ตั้งแต่รับโยมมานี้บททางนี้ปัจจัยส่วนตัวเลยอย่าเจ้ามีแต่เอาไปให้บุญนั่นน่ะ สาธุอาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุสาธุ อ่าเดี๋ยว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 รับล่าง
อ่านั่งลงสิโยม พระอาจารย์บอกแล้วนะถ้าโยมไม่เป็นอ้าวอันนี้มาได้ไงเนี่ยฮะ โอ้ยพอละยอมตัวนี้นะ
นั่งลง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 นะ เรามาเรามาหน้าตาดีดีหน้าตาสวยๆแล้วมาเราคนมาเบียดเนาะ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 
ครับทุกคนตอนนี้กำลังเลี่ยงกันเข้าครับเพราะว่าอาจารย์จะเดินทาง
นั่งลงจะได้งาม เออ
ไปจังหวัดน่านวันนี้ครับไม่รู้ว่าจะไปตอนกี่โมงอาจจะเป็นบ่ายสามโมงมั้ง
เออมันเป็นอย่างนั้น นะพ่อ
อ่าเราอย่ายืนนะถ้าใครยืนนะพระอาจารย์จะ อัดคลิปไว้เลยว่าเอ๊ะคนนี้เขาไปเข้าแถวทำไมยังยืน
เออดูแลสุขภาพเนอะ เออแม่แม่
เออ
เนาะแม่แม่ด้านนี้นะฮักนะฮักกับเจ้า มีแต่คนน่าฮักเชื่อฟังง่ายเว้าง่ายเนาะ
ครับทุกคนตอนนี้กำลัง เอ่อ สนุกสนานกันเลยคนเข้ากันเลย
สาธุเนอะบุญรักษาเนอะ
ถ้าแย่งกันเข้ามันม่วนเลยครับทุกคน
เอา
ถ้าเข้าเป็นระเบียบมันม่วนครับ
เดินทางปลอดภัยเนอะ
รวมบนหนึ่งพันในรูปประคำหนึ่งเส้น
สาธุสาธุ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
พื้นที่มันแคบนะโยมนะต้องขออภัยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ
พอพื้นที่มันแคบแล้วก็ควบคุมไม่อยู่คนมันเยอะ
สาธ
แต่มันก็ม่วนมันก็สนุกอีกแบบ
ุ เดินทางปลอดภัยเนอะสาธุเนอะ มาแต่เจียงไฮ้ มากันจะคนกัน
ตอนนี้พระอาจารย์กับบ่ให้เอาน้ำขึ้นเบิดครับเพราะว่า
เจ็ดคน
มันหลายคนก็สั่งสั่งน้ำอยู่ที่
ปัจจัย เจ็ดตันรถตู้โอ้
จังหวัดน่านครับ
เจ็ดพันเนาะ
สี่แสนบาทครับเพื่อจะเอาไปแจก
สาธุอนุโมทนาบุญเนอะ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
เออแป๊บนึง
อ่าก็ตอนนี้ก็น่าจะขนของขึ้นแล้วแล้ว นี่ก็จะเป็นญาติโยมที่
สาธุสาธุวางเลยนะจ๊ะ
เอ่อมาหาพระอาจารย์ครับ
โยมวางเลยเนอะ
ผู้ว่าพระอาจารย์เดี๋ยวสิไปเดินทางไปจังหวัดน่านแล้วก็พากันมาเอาเงินมา
เวลาได้สอบพระอาจารย์จะไปจึง
สมทบช่วยเหลือ เอ่อคน
จะไปน่าน
เอ่อ
ท่านแพทย์อุตรดิตถ์
น้ำท่วมถึงน้ำท่วมนะครับ
สาธุสาธุ
เอ่อแล้วก็มา ขายที่เนี่ย
ใครร่วมบุญแจ้งไปนะโยมแม่นะ
มาเปิดโชคเปิดลาภเอ่อมาเจิมกระเป๋าเงิน เจิมกระเป๋าพายครับ
โยมแม่โยมพี่ท่านไหนร่วมบุญหนึ่งพันบาทได้รูปประคำหนึ่งเส้น
แล้วก็มา ร่วมทำบุญซื้อรูปประคำครับทุกคน
สา
ให้กับ
ธ
เจ้าของนะครับ
ุ
อ่าเพื่อสีมงคลเนาะ
พระอาจารย์บอกอยากให้เบียดกันเนอะถ้าเบียดกันแล้วหายใจไม่ออก
นี่ตอนนี้กำลัง เหมือนเบียดกันครับตอนนี้ เบียดกันเข้าครับ จากลาวจากไทยหลังงานนี่ โอ้มวนเลยเนาะ
สาธ
โคตรครับโคตรคุรับ สุดยอดเลย
เดินทางปลอดภัยเนอะสาธุ อันนี้ขายทุเรียน
ทางพุ่นกะเพิ่นกะเฮ็ดอัน
อยู่อำเภออะไรยมพี่
อ่าไหว้ เอาดอกไม้ไปไหว้เพิ่นบ่ได้จุดธูปครับเพราะว่าเพิ่นไม่จุดครับ
มาจะใส่เฮา
ก็มีแต่ดอกไม้ไปไหว้ซื่อๆครับก็พอละเพราะว่ามันเป็นมลพิษเนาะ
หนองคายขายทุเรียนเท่าไหร่ อ๋อเขาอยู่หนองคายเอาแฟนอยู่หนองคายบอก
เนี่ยเขาจูดมาทุกคนนี่ครับเบิ่งบ่ได้นะครับนี่ควันนี่
อืม
ควันไฟไหม้อยู่แล้วครับนี่
อ๋อขายที่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อพระอาจารย์ได้สวดมนต์ให้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่
สาธ
สดๆเอ่อุ ให้กับพี่น้องได้รับชมกันครับนี่ครับ
อ้าวขอให้โชคดีร่ำรวยเด้อ
วันนี้ อ่าดูนะครับ
สาธุสาธุ
จะเยอะขนาดไหนครับ
อ่าอ่าบ้างไว้เลย
ทางนอกผู้กาจะมีโรงทานครับ
พูดหยิบเลยเด้อ
เนี่ยมีโรงทานหลายอย่าง
โยม พระอาจารย์จะเล่านิทานนี่ให้ฟัง
มีสองสามโรงทาน อันนั้นมันก็
โยมแย่งกันแต่โคตรสนุก
ได้เอาถุง
สาธ
โยมบอกว่า
อ่าคลุมรถเรียบร้อยครับทุกคน
ุ
มีความสุขเออเอาถ้าโยมมีความสุขก็พระอาจารย์ก็ให้แย่ง
อ่าบ่ฮู้ว่าจะคันนะเพราะว่าเห็นจอดอยู่คันเดียว น่าที่สองคันประมาณสองคันได้ครับทุกคน
แต่อย่าทะเลาะกันนะ ไม่ใช่ว่ากลับไปถึงว่าเลยเออ
สาธุ อย่าทำตังเด้อ สาธุบุญเปิดบารมีเปิดนะ เปิดช่วยเปิดรอบเปิดบุญเปิดบารมี มาม่าเจ็ดลังข้าวเหนียวร้อยโลสาธุ
ขายไก่
เดี๋ยวแม่จับหน่อยนะ
จ่ายเนอะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกสักครั้งนึงนะครับทุกคนเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
แต่พระอาจารย์สดด้วยนะ จะถ่ายไว้เนอะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลงคลิปครับเพราะว่า
สาธุ
อ่าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ
จะซื้ออย่างล่ะ
อ่าตอนนี้ก็
หนึ่งพันบาทสาธุ
จะเริ่มตั้ง กล้องไลฟ์สด
เอ๊ะ
อนุโมทนาบุญเด้
อ่า
ว่าก็ว่าคน
อ
ก็เลยถ่ายบรรยากาศอันนี้ให้ทุกคนชมก่อน
บูชาพญานาคพระอาจารย์เมื่อกี้นี่
สาธุ
อ่า
ลืมนะ
อ่า
ลูกศิษย์
สาธุเพียงสาธุ
โยมแม่ออฟเขาจ่ายตังค์หรือยังอ่ะ
รู้ว่าโยมบูชาพญานาคไปจ่ายตังค์หรือยัง
พระอาจารย์ลืมถามโยมพี่เขา
ร่วมบุญซื้อที่ ร่วมบุญช่วยเหลือภัยน้ำท่วมเนาะ รูปประคำสองเส้น เออมีแต่คนหน้าฮักเป็นตาหน้าฮักมีกลับไปให้โชคดีร่ำรวยเด้อวันนี้เอาสาธุสาธุ สาธุ อ่าให้มาปักเด้อ
เออโอนจ่ายเรียบร้อยสาธุเขาโอุนจ่ายแล้วสาธุ
สาธ โอ้